ค่ะ มาทำฮอร์โมนนมสดง่ายๆนะคะบำรุงต้นไม้ที่บ้านเราเองทำง่ายๆมีประโยชน์เยอะ ตามไปดูวิธีการทำกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับวาวาอีกแล้วนะคะ วาวา ที แอน ที Organic ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำฮอร์โมนนมสดนะคะ วันนี้จะเป็นสูตรแบบง่ายมากๆเลยนะคะ ใช้แค่สามอย่างก็ได้ฮอร์โมนนมสดแล้วค่ะ ฮอร์โมนนมสดดียังไงนะคะ เอาไว้สำหรับการฉีดพ่นนะคะ บำรุงต้นไม้ เร่งการเจริญเติบโตนะคะ เร่งการผลิดอกออกผลนะคะ มาดูส่วนประกอบกันนะคะ อันแรกเลยก็คือนมสดค่ะ ตัวนี้เป็นนมที่ว่าไปซื้อจากในห้างนะคะ เขาลดราคาแล้วนะคะ ปริมาณอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบ มิลลิลิตร นะคะ อันต่อไปก็คือตัวนี้เลย เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ หรือว่าเครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ไม่จำกัดเลยค่ะ ต่อไปนะคะ แล้วก็นี่คือผงชูรสค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้เหมือนกันนะคะ เราจะใช้แค่สามตัวนี้นะคะ ในการทำฮอร์โมนนมสด ไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะ นี่คืออุปกรณ์ง่ายๆนะคะ ที่เราใช้ เราจะทำใส่ในขวดนะคะ ขวดพลาสติกเนาะ อันตัวนี้ก็คือนม ที่ใกล้หมดอายุแล้วนะคะ ปริมาณอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบ มิลลิลิตร นะคะ เราจะใช้ทั้งหมดขวดเลย เพราะตอนนี้ว่าปลูกต้นไม้เยอะก็ใช้เยอะนะคะ เราทำครั้งหนึ่งก็สามารถเก็บไว้ได้สามเดือนเลยค่ะ ขั้นแรกเลยจะใส่ผงชูรสก่อนนะคะ ผงชูรสเราใส่สามช้อนนะคะ นี่เลยนะคะ พอตัดภาพมาเลยนะคะ เมื่อกี้วัดทำเลอะค่ะ นี่คือผงชูรสสามช้อนนะคะ ใส่ลงไปในขวดแล้วเนาะ ต่อไปนะคะ ส่วนผสมต่อไปก็คือ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ใส่สามฝาค่ะ ไปเอาอุปกรณ์มาเพิ่มนะคะ คือกรวยนะคะ หนึ่งนะคะ สอง สาม จากนั้นก็ เทนมสดนะคะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วนะคะ ทำการปิดฝานะคะ แล้วก็เขย่าเลยค่ะ เขย่าให้ผงชูรสละลายนะคะ สูตรนี้ไม่ต้องหมักสามารถใช้ได้เลยนะคะ วิธีการใช้ก็คือ ถ้าจะฉีดพ่นนะคะ น้ำสองลิตร ต่อฮอร์โมนนมสดหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หรือถ้าจะลดราดลงไปในดินนะคะ ก็ใช้ น้ำสิบลิตรนะคะ ต่อฮอร์โมนนมสดประมาณ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่แล้วก็ลดราดลงดินได้เลย นี่ค่ะ สูตรนี้นะคะ สามารถทำแล้วเก็บไว้ได้สามเดือนค่ะ วิธีการเก็บก็คือเก็บไม่ให้โดนแสงแดดหรือว่าจะเก็บไว้ ในตู้เย็นก็ได้นะคะ ถ้าเราใส่ในตู้เย็นนะคะ จะดีกว่านะคะ ก็เก็บอุณหภูมิด้วย เวลาเราเก็บนะคะ ไม่ให้ปิดฝาแน่นนะคะ คลายฝาออกนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะมีก๊าซอยู่เนาะ คลายฝานิดนึงค่ะ ค่ะ นี่คือฮอร์โมนนมสดนะคะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว วิธีการใช้นะคะ ใช้ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ต่อน้ำสองลิตรในการฉีดพ่นนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ฉีดพ่นอยากจะลดลงดินนะคะ ก็สามารถใช้ สามถึงสี่ ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อน้ำสิบลิตรค่ะ อย่าลืมทำไว้ใช้กันนะคะ ดูผลงานนะคะ ว่าใช้ฮอร์โมนนมสดในการฉีดพ่นทางใบค่ะ อันนี้คือต้นวอเตอร์เคสนะคะ ใบกำลังเขียวสดนะคะ กรอบด้วยฟังเสียงนะคะ หวานเด็ดไปกินหลายรอบแล้วนะคะ พอเราใช้ฮอร์โมนนมสดนะคะ จะช่วยเร่งให้เขา แตกกิ่งแตกยอดใหม่ขึ้นนะคะ อ่า แล้วตัวนี้ก็คือต้นชัยยานะคะ ที่หวาเพิ่งชำไปค่ะ อันนี้ก็ใช้ฮอร์โมนนมฉีดพ่นเหมือนกันค่ะ และตามด้วยตัวนี้เลย ฟักทองญี่ปุ่นค่ะ กำลังออกลูกออกดอกเลยนะคะ สามารถใช้ฉีดพ่นได้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้หวาหวาด้วยค่ะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการปลูกนะคะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ